วัดพระปรางค์มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นที่รู้จักมักคุ้นของสาธุชนทั่วไป ในยุคที่หลวงปู่ศรีดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสรูปที่ 3 ของวัด เนื่องจากท่านเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านไสยเวททุกแขนง มีวิทยาคมแก่กล้า เป็นเพชรน้ำเอกในลุ่มแม่น้ำน้อย มีพระคณาจารย์มากมายหลายรูป ทั้งจังหวัดสิงห์บุรี และจังหวัดใกล้เคียงมาฝากตัวเป็นศิษย์ ศึกษาวิชาไสยเวทกับหลวงปู่ศรี เช่น หลวงพ่อแป้นวัดบ้านไร่ หลวงพ่อเชนวัดสิงห์ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม หลวงปู่เย็นวัดสระเปลี่ยน หลวงพ่อบัววัดแสวงหา และยังมีพระคณาจารย์อื่นๆ อีกหลายรูป ซึ่งในยุคนั้นถือได้ว่าวัดพระปรางค์เป็นตักศิลาแห่งวงการไสยเวทบริเวณภาคกลางของประเทศไทยเลยทีเดียว ด้วยเหตุนี้ หลวงปู่ศรีจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นอาจารย์เหนืออาจารย์ เนื่องจากลูกศิษย์ของท่านในยุคต่อมา ได้เป็นพระคณาจารย์ชื่อดังในวงการพระเครื่องแทบจะทุกรูป ในด้านชาติภูมิของหลวงปู่ศรีนั้น ท่านเป็นชาวอำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง ในสมัยเด็กท่านเป็นคนที่ชื่นชอบวิชาไสยเวท คิดจะเป็นคนกล้า